หลังนี้หรอ
กูอยากได้บ้านหลังนี้กูอยากได้บ้านหลังนี้จริงๆกูพูดจริงๆนะมึงรู้ไหม กูอยากกู้มาขึ้นอาวุธให้น้องเพื่ออยากได้บ้านหลังนี้เลยนะจริงๆกูโคตรอยากได้บ้านหลังนี้เลย พี่บุ๊คสวัสดีครับ
ก่อนรับชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง VIP Gaming เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ
รถบัก
ไม่บักบักเหรอ
ไม่ล่ะ
ไม่กูขอครับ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  ไปฝั่งนู้นดิ
ขึ้นมาสิ
ไปฝั่งนู้นกูขอขับ
ไม่เอามึงชนมั่ว
เออกูขอขับขอขับ
ขึ้นมา
ไปดูบ้านนะเดี๋ยวกูติ๊กไปบ้านหนำก๊อฟเลยบ้านแรกที่กูจะเอา
โอ้อย่าเหอะเพื่อนกูไม่ชอบ
ทำไมเพื่อนไม่ชอบอ่ะบ้านออกจะสวยนะเว้ยบ้านหนำก๊อฟอ่ะ บ้านมีเสน่ห์มากนะมึงดูดิ
แต่มัน
มึงอยู่ตรงนี้คือมึงคือแบบ the best จริงๆ
ว่า
เนี่ย บ้านเนี่ยแหละเหมาะกับเราเหมาะกับเราที่สุด
ใช่บ้านนี้แม่งโคตรเหมาะกับแก๊งเราเลย
ถูกต้องเพื่อนบ้านนี้แหละเหมาะกับแก๊งเราเอ้ย
มีอะไรเหรอครับ
เปล่าครับ
เสียไม่ได้เขาจ้างเมื่อกี้ตอนพูด
ไม่ได้ครับพี่เอาพี่ยิงผมไหมอ่ะพี่
ครับน้องชายเล็ก
เออ
เพื่อนช่วยกูดิเพื่อนเอาดิเล่นดิ ยอกครับพี่ยอกซ้อมไว้ก่อนซ้อมไว้ก่อนพี่ซ้อมไว้
ตอนที่โพสทวิตเตอร์ด่าตำรวจ
น้องชายเล็กครับ
เช็ค
เอาเหรอพี่เฟิร์สพี่เอ้ยพี่เกียร์พี่
เฮ้ย
ไม่รถไม่บักครับพี่รถไม่บักครับ
ไอพี่จะเอาบ้านหลังนี้
ผมก็จอดรอเขาผมเอาไงพี่ผมเพิ่ง
พี่เอาบ้านหลังนี้เหรอ
ใช่เองชิง
ไม่
มานี่มานี่มาคุยพี่นี่ตอนมาคุย
มาดูเฉย
ผมอยากได้บ้านหลังเนี้ย
เอาสิไม่ก่อนจะได้บ้านอ่ะมึงชิง airdrop ให้ได้ก่อนดีกว่า
โอ้โห ได้อยู่แล้วบ้านถ้าพี่ไม่เอาเนี่ย บ้านหลังเนี้ย
เอ้ามึงก็ชิง airdrop ให้ได้10 ลูกก่อนมึงก็มาเลยเนี่ย หยอด
ได้ครับผมจะเล็งบ้านหลังนี้ไว้ครับ
ใช่ป่ะนะ10 ลูกป่ะครับ
ใช่ใช่10 ลูกเท่ากัน แต่ว่ากูว่านะ เจ้าของบ้านเขาอาจจะมาทวงได้ทุกเมื่อเว้ย
ระวังเว้ยหมัดระวังเว้ย
เออหมัด
บ้านเฮียนะเว้ย
โดนนะเว้ยน้อง
ครับไม่กลัวหรอก
ร้อง
เฮ้ย
ใจเย็น
ไม่ผมหมายถึงไม่กลัวนี่ นี่
มึงคือเฉยเฉยพี่สุดดำมึงไม่ทำให้คือมาเสียมึงไม่ได้ผูกกันว่ะ ลามกูมาวะลามนี่คืออะไรวะ ลามที่แปลภาษาป่ะ
พี่เกียร์ไม่เอาเหรอบ้านหลังนี้ใช่ไหม
เออ ไม่รู้ว่าไม่อยากได้
ผมก็ไม่อยากได้บ้านหลังนี้เหมือนกัน
เอานี่ใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
เอาอยู่แก๊งเดียวกันไหม
สวัสดีครับนะ
ไอ้ที่นี่บอกอยากได้
พี่มานี่นี่ผมไม่ได้
อยากได้
ได้ครับได้ครับ
หมัดจะเอาไว้ไอ้ตอนไม่เอา
อะไรอ่ะ
ว่าไงครับพี่
แป๊บนึงแป๊บนึง
เรื่องอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ทำไร
เรียกมาถามหรือเรียกยืนสมาธิเนี่ย
เรียกมาถามเพื่อนแป๊บนึง
ถามยังไงจะถามแบบไหน
ตอสมีประวัติ
ที่มาเบอร์โทรศัพท์เบอร์อะไรอ่ะ
57553ครับ
อะไรของมึงอะ
อะไร
ทำไมผมหาไม่เจอเฮียหมัดลองดูให้หน่อยดิ
อะไรเหรอครับเนี่ย
ลองหาหน่อยดิไหมผมหาไม่เจอเฮียหมัด
หาอะไรอะ
หาแมนยูดิในกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอะหาไม่เจอ
ได้ ได้
เฮียหมัด
คุยเรื่องบอลกันเหรอเนี่ย
มาแล้ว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 
เขาคุยเรื่องบอลเขาจะได้สุดคำว่าขิงกู
เฮ้ย เฮ้ย
อย่างน้อยก็ชนะเป็ดมึงไอ้เฮียโง่
ไอ้วุฒิ
ควาย
ไอ้ตอสมันชวนมึงเข้าเสียไม่ได้อ่ะ มึงมาหนามกอล์ฟเดหนามกอล์ฟเด
วุฒิเหรอ
วุฒิมาเร็ว
พี่ชายครับ
ไอ้ตอสรออยู่
หาไม่เจอ
ได้
เคิงมึงรู้ไหมไอ้วุฒิบอกว่าอะไรตอนกูเจอมันที่เนี่ยครั้งแรกอ่ะมันบอกว่าตั้งแต่ออกจากพวกเรามามันมาอยู่นี่แล้ว มันบอกเป็นรุ่นใหญ่ จริงๆมันบอกกูว่ามันเป็นรุ่นใหญ่แล้วก็โชว์ปืนสีทอง ปืนพกอ่ะ
ไอ้วุฒิถ้ามึงไม่รีบมามันเผามึงเละนะกูบอกไว้ก่อนนะ
ตอนอยากได้หลังเนี้ยตอนเอาไหมบ้านกลางเมืองนะ
ไม่เอาครับพี่
เพื่อนขอคำเดียวถ้าเพื่อนเอากูจัดให้อ่ะ
มานี่มันมีข้อดีมีข้อเสียเพื่อน
ข้อเสียคืออะไร
ข้อเสียคือเวลา airdrop บ้านปุ๊บเขาจะมาเล็งก่อนเลยที่นี่
ไม่มันจะมาเล็ง
ไม่มันชนหนึ่ง
จะเป็นคู่ต่อ
อยู่ไหนมันก็โดนเล็ง
ไม่เคยมีบ้านครับพี่ไม่เคยมีบ้านครับ
นี่ตอส
นี่ไงพี่
ข้อดีของมันคือ cap เว้ย
ข้อดีของมันคือ
ใช่คือ cap ใช่
เออว่ะน่า
ข้อดีมันมีหลายอย่าง
แล้วทำไมเพื่อนไม่เอาเพื่อนพูดตรงๆมาเลยอ่ะเพื่อนพูดเลยทำไมเพื่อนไม่อยากได้
เข้าไส้เข้าพุง แค่นั้นแหละ
โอ้ยตอ
แรงจ้า
โอ้ยมันก็โดนแรงโพด
ไอ้ตอส
ครับนะ
มึงเชื่อป่ะว่าทันทีที่เหยียบกระเบื้องพื้นที่บ้านเนี่ยมันทำให้คนเปลี่ยนไปนะเว้ยให้ลองให้เกียร์ขึ้นไปยืนดูดิ
ใกล้แล้วนี่
ไหนครับ
ไอ้โรงงานร้านมันอ่ะ
ไม่มีอะไร
เพื่อนงานร้านไหมวันนี้เพื่อน
เฮียไอ้วุฒิมาแล้วเนี่ยไง
ไอ้วุฒิเป็นเฮียอะไรฝัด เฮียสมอง
ใจเย็นน้อง
มึงจะมาอยู่ไหมเนี่ย
เออ มึงจะมาอยู่กับพวกกูไหมเนี่ย
เออ
ลืมกันแล้วดิ
เอาง่ายๆกูเข้าเมืองมาครั้งแรกอ่ะ
พูดไป
มึงจำกูได้ไหมนี่มึงจำกูได้ไหม
พูดไป
แล้วก็โชว์ปืนพกทองให้กูดูด้วยแล้วกูยังไม่รู้ว่าเป็นมัน
โอ้โหโชว์ไป
มึงโชว์ skin ทองเลยไงไอ้วุฒิ
เออดิ
เออเว้ยมึงได้ skin ทองเลยเหรอวะ
เออดิ โชว์กูไปอีกบอกกูโชว์ไปอีก
อ้าว
ว่าไอ้วุฒิมันเคยเปิดใจคุยนะ บอกว่าถ้าเกิดว่าสมมติ
ไม่ตอนแรกปืนคนเราปืนขนาดปืนนะจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมกับผมแต่ปืนอาวุธมันเป็นสีทองทองอ่ะลูกโม่อ่ะ
พี่แกพี่
ที่ไหนที่ไหน
ว่า
ผมขอเอาพวกแบบไอ้ก่อนประมูลผมถ้าผมไม่พอจริงผมเอาพวกของไปจำได้ไหม
ครับนะครับ
ของไปจำ
มันบอกว่าสุดท้ายแล้วถ้ามันจะเล่นแก๊งมันจะไปอยู่กับพวกมึง
ได้ครับ
มัน
ตอนนี้เหมือนแบบว่าจะทำอะไรแบบ
ว่ามาสักทีเดียวเอ้ยเป็นสภามันก็ได้อย่างว่ามันเป็นสภาแล้วได้สาวครับ
เข้าใจพี่
ใช่แล้วเขาจะรวมให้
แต่ว่ามันก็ดีนะ
ได้ครับได้ครับโอเคครับพี่
จะได้เป็นในนามแก๊งตอนนี้
ได้ครับพี่
แต่อาวุธเอาไอ้อาวุธโตนี่คืออาวุธครบนะมีทุกชนิดเลย
ดูแล้วครับมีแกนลงแกนลิงมี sniper
มันไม่มีสมอง
เอาง่ายๆครับนะรู้ไหมครับผมเจอวุฒิที่ไหนคือสมัยก่อนผมเปิดเซิร์ฟ WarZ เนาะไอ้วุฒิอะเป็นคนเล่นโปรแล้วผมแบนไปโคตรตอแหลไม่โปรไม่โปรครับแอดมินไม่โปรครับแอดมินไอเนี้ยไปโปรล็อกหัวไปเช่ามาแล้วผมแบนไปแล้วมันมาขอปลดอะผมไม่โปรครับแอดมินผมไม่โปรครับแอดมิน
ไอ้วุฒิ
โคตรแบบเด็กเกรียนอ่ะ
เออ
พี่วุฒิเสียจัดพี่วุฒิ
อันนี้เรื่องจริงถามมาดูได้ครับ
ไอ้เหี้ย
วุฒิทำไมมึงเหี้ย
มึงเถียงสักคำ
ไอ้วุฒิมึงสู้ไม่ได้แจ้งไปเลยวุฒิสู้ไม่ได้แจ้งไปเลย
อ๋อแจ้งไปเพื่อนเหรอครับ
กูไม่เคยทำกับเพื่อนกูอย่างนี้นะแค่บิดเงินนะตอนเจอกันครั้งแรก
เออเจอกันครั้งแรกบิดเงิน 15,000
โอ้เออว่ะ
จะไปกระทืบไปเยี่ยมมาลีกูจำได้
ไอ้วุฒิก็อยู่
กูไอ้คิงเป็นเดือดไปร้อนเลยไอ้เหี้ยเอาไงกับแม่งสีไว้ท
ตอนกูอันนี้กูขอถามหน่อยนะไอ้น้ำพูดก่อนเลยครับ
อะไรวุฒิไปกูให้เดี๋ยวออกค่าสล็อตให้ด้วย
เฮ้ยอย่าดีครับนะ
เอาเถอะทางของ
มาอยู่กับพี่ดีกว่าพี่
มันอยู่กันหน้ามันได้สาว
ใช่ใช่
เนี่ยผมเห็นสภาทุกคนอ่ะจะเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนรับนะมันจะเป็นอย่างเงี้ยสภาเขาจะเป็นอย่างเงี้ย
ไม่มี
ไม่มี
ติดต่อเลยครับติดต่อเลยครับนี่ติดต่อเลยครับ
ไอ้ตอนมึงเป็นห่วงไอ้วุฒิหรือเปล่าล่ะล่าสุดเพิ่งอกหักเองนะ
เราร้านด้วย
ไอ้วุฒิโดนเมียทิ้งเหรอ
นอนร้องห่มร้องไห้
เพื่อนเช็ครูปหลังด้วยนะเอ้ยเช็ครูปหลังด้วยนะเพื่อน
พูดยังไม่ชัดเลยมันจะมาเอาร้านไอ้ตอน
ครับพี่
ฮัลโหลเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาถามหน่อยดิ
น้องมึงเอดียังหมดเลยฝัดจะไปเอาร้าน
ใช่ครับใช่
เฮีย
สู้กับบ้านหลังไหนตอนบ้านหลังไหนเนี่ย
ไม่เอาผมไม่เอาหลังนี้ไม่เอาหลังนี้เอานอกเมือง
หมัดอยากเอาหมัดอยากเอาอันเนี้ยตัวเอง
ผมถ้าเอาหลังนี้กูขออย่างเดียวไม่เอาปั๊มตรงนู้นมาไว้ตรงกลาง
ไอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยอะไรของมึงอะไร
ผมอยากย้าย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อะไรครับ
ไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์
ผมก็อยากย้ายปั๊มมาไว้ตรงนี้ไง
ไม่ได้
เราเป็นสิทธิ์เจ้าของบ้านอ่ะเนาะใช่
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นายกเขาไว้ข้าง
เราต้องเหมือนคนอื่นดิเราจะ
ครับมันข้างอนาคตข้างหน้าจะมีรั้วบ้านไหมครับเนี่ย
ฟังที่นี่ไม่ได้ไม่ได้ที่นี่ต้องเท่าเทียมกันไม่ได้
ครับพี่แบบอนาคตข้างหน้าไงครับ
ต้องเหมือนกันทุกคน
อัปเกรดบ้านเหรอตอนอัปเกรดบ้าน
พูดแปลกๆนะเกียร์ที่นี่ต้องเท่าเทียมกัน
ไม่ใช่ก็หมายถึงแบบว่ามึงจะไปขอรู้ว่าขออะไรไม่ได้คือมึงก็ต้องเหมือนคนอื่นเขา
อ๋อครับพี่นี่คำแนะนำที่ดีต้องอย่างนี้ถ้ามีรั้วคือไม่ดีเลยใช่ไหมพี่ไม่เท่าเทียม
ไม่ใช่ไม่เกี่ยวหมายถึงถ้ามันจะมีมันก็ต้องมีทุกหลังแค่นั้นเอง
ถ้ามันมีไม่ต้องมีทุกหลัง
ใช่
ครับพี่ เอ้ยมึงดูรูปร้านยังอ่ะมีคนงานไปยังพวก
พูดเพื่อ
เอ็ดแดงเอ็ดเขียว
พูดเพื่อ
เอ้าก็เพื่อนไม่สอนไม่ใช่หรอแค่ขอไปไฟไปเอางานดำเขาก็พอ
เมื่อวานเนี้ยพี่เกียร์มีคนมีเสพสิ่งเสพติดหน้าทีมด้วย
ไอ้ตอนมึงเอาอีกแล้วเหรอ
มึงทำเหี้ยอีกไหนตอน
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยผมไม่ได้ครับผมไปเที่ยวมานะเมื่อวานนะ
แล้วไงต่อ
แต่ชอบมาว่าให้กันตรงเนี้ย
โอเคโทษทีเพื่อน ไม่กูรู้มึงพิมพ์บอกกูแล้วไงว่าจัดฉากทุกอย่างเป็นของปลอม
จัดฉากหมายถึงอะไรอ่ะ
แมงเขียวขาวหมดแล้วมั้งไหนตอนเอ้ย
น้ำตาลอ่ะนะผงชูรส
ใช่ครับพี่มันทางของผมผมชอบแบบไม่ใช่สายธรรมชาติผมชอบ
ใส่เกลือฮิมาลายัน
ใช่ครับ
หาพูดนะ
บ้านหลังเนี้ยน่าสนอยู่นะเพื่อน
หรืออยากได้เหมือนกันกูอยากได้
มึงเห็นหลังโลโก้เราป่ะเราจะมายืนเนี่ยเราจะมายืน
โลโก้มันจะติดตรงนั้นใช่ไหม
ใช่ครับผมไม่ขอเป็นอะไรไม่ขอเป็นที่หนึ่งไม่ขอเป็นที่สองแต่ขอเป็นที่สามในเมืองก็พอละเก็บแม่งทุกแก๊งอะยกเว้น doowhite โอเคไหมเพื่อน love มาคนข้างหน้าเราสองคน
ตอนนี้เหลือแค่แก๊งกูละ
ไอ้ดาวก็เอาไป
โอเวอร์เดียก็ไม่มีแล้วเก้าอี้
ใช่ป่ะก๊อต
อะไรครับนะ
ว่านะถ้าเกิดว่าสมมติใครได้บ้านหลังนี้เดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาอาจจะมาแบบแสดงความยินดีอะไรเงี้ยเจ้าของที่อ่ะ
กูบอกแล้วจะมาเอาตรงนี้เพื่อน
ก็กูอยากได้ตรงนี้เพื่อน
กูอยากได้นอกเมือง
กูอยากได้ตรงนี้
มึงเป็นอะไรกันตรงนี้
ก็กูอยากได้กูแค่อยากได้กูอยากได้ตรงนี้
บูทแคปอนาคต
แก๊งใหม่ๆขายยารัวๆตอนเผื่อแบบแคป
ขายยารัว คิดสภาพดิมึงถือรถประมูลเองมึงถือรถประมูลเนี่ยมึงจอดนี่ไปออกขายออกขายนะตรงเนี้ย
มึงต้องคุยกับไอ้ตอสได้ถูกจุดไอ้ตอสมึงเปิดแผนที่ขึ้นมาใช่ป่ะแล้วมึงมองซ้ายมือเห็นรูปแก้วไหมผับเวลาหญิงเมาเสร็จปุ๊บมึงพาเข้าบ้านได้เลยมึงคิดว่าไง
ตรงนั้นก็ได้นะเพื่อนที่ขายยาเยอะด้วยเอาไหมอ่ะ
ต้องคุยกับไอ้ตอสให้ถูกจุดไอ้ตัวเนี้ยตอสชีวิตมึงอ่ะขึ้นอยู่กับผู้หญิงเว้ย
ครับผมชอบอะไรเสี่ยงใบอ่ะนะดงใบอ่ะผมวิ่งเข้าหาหมดอ่ะเพราะว่าผมจะปรับตัวอันไหนที่ผมกลัวผมจะวิ่งเข้าหาเพราะว่าเราต้องชนะความกลัวครับ
มึงอย่ามาอ้างมึงอย่างเงี้ยล้วนๆไอ้เหี้ย
เล่นในเกมมันใช่ความรู้สึกข้างในมันก็ต้องอยากเย็ดบ้างนะ
เหี้ย
ต้องใช่ไหมพี่เกียร์
อะไรตอสว่าไงขออีกที
ไม่ไอตอนมึงเห็นพี่เกียร์เงียบๆอ่ะกูว่าเขาน่าจะจัดไปหลายคนแล้วแหละ
อุ้ย
จัดอะไร
หาว่า
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โถน้องพี่ไม่ใช่คนอย่างนั้น
อะไรนะครับ
ไม่ต้องอื้อเออเฮียอะไรทั้งนั้นนะไอเพราะอื้อมึงเนี่ย
ประชุมที่สภาประกาศใช่ไหมครับ
ฮัลโหลครับ
ค่ะ
นี่
ช่างกำลังไปนะคะพอดีว่าเคสเยอะนิดนึงนะคะ
ครับไม่เป็นไรครับช่าง
ครับขอโทษนะคะเดี๋ยวรีบไปครับ
เดี๋ยวเอางี้พี่ถ้ามันคุยกับสาวมันมีสาวอยู่3 คนถ้าพี่อยากได้เงินพี่ก็แค่แคปรูป
แต่กูมีนะรูปมันอะ
ไม่ผมก็มีเหมือนกันรูปพี่อ่ะ ไม่ใช่ไอจีนะ
ไม่ได้ไปแต่รู้เรื่องแค่นั้นแหละ
ไม่มีรูปอะไรเลยแต่อยากเห็นรูปอ่ะ
หนึ่งแสนคนนี้ต้อง100,000 100,000ไม่ใช่ไอจีนะโอจี
หลังไหนดีบ้างวะไอ้ต๊อดมึงได้ไปดูมาครบทุกหลังยังมันมี
ผมเห็นสองหลังครับนะไปทางนอกเมืองอะครับตรง
เดี๋ยวไปเนี่ย
ไปพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
เยือนถิ่นฉลามนี่คือต้องพาลุยหน่อยนะ
ใจผมอะ
ไม่รู้เดี๋ยวหาวันก่อน
อ๋อโอเคครับพี่
แล้วพี่ดูไว้จะเล่นไหมครับเนี่ย
แต่ไม่ต้องพูดถึงตอน
บ้านเล่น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 
ถูกต้องครับ
แต่ไม่เอาหลังนี้
เอ้ามีคนมาชิงอีกคนแล้วเนี่ย
อ้าว
อ้าวโจทย์เก่าด้วย
เอาอันนี้อะไรอ่ะ
ตอสเขียนดิ
นี่มาทำอะไรอ่ะ
ไม่ต้องกลัว
เดินเห็นบ้านตั้งอยู่เลยอยากมาดูครับ
บางแพงเขาบอกอยากได้บ้านหลังนี้ครับ
โนผมไม่อยากได้ครับดูไว้ไม่เอานะ
ไม่ได้แค่มาดูเฉยๆครับเห็นเสียไม่ได้บอกว่าอยากได้
แล้วซิกซิกอยากได้ไหมครับ
ใครบอก
ไม่ครับ
ผมว่าซิกซิกก็น่าจะอยากได้นะ
ดูมือผมนะ
นี่ดูมือผมอะ
อะไร
มอโคอยากได้บ้านสนามกอล์ฟหรือเปล่า
นี่อย่างงดอย่างนี้โอเคไหม
รวย
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะเพื่อน
นะ
อย่าทำกันอย่างนี้ตรงนี้ถูกป่ะตอน
ชอบมาว่าให้กันตรงนี้เพื่อน ที่แก้วบ้านหลังนี้เหรอครับ
ไม่ครับเมื่อกี้ถามมอโคว่าอยากได้ไหมมอโคบอกว่าให้ตบปากครับ
เต็ม
อะไรนะถามมอโคว่าอะไรนะ
ถามว่าอยากได้บ้านสนามกอล์ฟไหมมอโคบอกให้ตบปาก
มันเดินไม่ได้
ตอนแล้วกูต้องตบไหมเนี่ย
ไม่แน่ใจ
กูตบไปแล้ว
มีคนอยากได้ว่ะ
กูตบเหมือนกัน
กี่ที
บ้านนี้มีรักชัวร์เลย
ไม่
ผมก็อยากได้ครับนะ
มีรักชัวร์
อยากได้ไปตั้งตรงอื่นอ่ะ ไปครับนะ
เจอครับพี่เกียร์เจอครับนะสวัสดีครับ
เจอกันครับพี่ไปงานร้านเพื่อนไปงานร้าน
ไม่รถกูไม่รู้อยู่ไหน
แทนมึงมาใครไอจูเหรอ
มึงไปพร้อมรถก่อนเพื่อน
เอางั้นเอาพี่เกียร์ไปก่อน
เล่นเด็กในสภากูข้างนอก
พี่เกียร์เอามันไปก่อนเลยพี่เดี๋ยวผมไป
เพื่อนครับ
ไปไหนไม่ไปดูบ้านให้เสร็จก่อนดิตอสมันจะได้รู้ว่าเอาหลังไหน
ไม่นะครับนะพอแล้ว
พี่เกียร์ไปดูบ้านมา
งั้นมึงมาหันมาเอา
พี่เกียร์มีรถสี่บ้านรถสี่เดี๋ยวไปเจอแดนเขียวได้ไหมพี่
ไม่มีเฮียอะไรเลยมันขโมยรถกูไป
เพื่อนรู้งาน
เดี๋ยวอะไร
พี่เกียร์ขอโทษนะ
เอ้ยไป
เดี๋ยวว่ะมึงชอบทรงสวิตไฟว่ะ
กูมีรถสี่แต่ว่ากูต้องไปเบอร์
เฮ้ยนี่ใคร
ผมครับผมครับใส่ยางครับใส่ยางครับยางซ้ายครับ
ใส่ยางซ้ายอย่างเดียวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ต้องคิดค่าใส่ต้องคิดอีก500นะคะซ้ายหลัง
เพื่อนอันนี้หมวกกระซิบนะมึงว่าแม็กมาเลนคันนั้นอะ OC สู้มาแต่งมึงได้ปะ
เป็น700ครับช่างกระเป๋า522ครับ
ไอสัตว์เอ้ย
มึงว่าสู้ได้อันนี้เปิดหมวกกระซิบนะแม็กมาเลนอะยังไงก็สู้มาแต่งเพื่อนไม่ได้หรอกกูบอกเลย
ใช่
กระเป๋า522ครับ
เพื่อนจ่าย
ฮะ
กูขึ้นรถแล้วกูขึ้นรถแล้ว
522ครับ
ไม่
โอ้โห
200เองเป็นอะไร
โคตรมืด
ไม่ครับ700ครับเพราะว่ามันมีค่าใส่ยางแยก
ลองไปดูในอัปเดตนะคะช่างได้ค่ะ
ทอมไม่ดังไม่ต้องคุยกับมาแตงผมเพื่อนผมเนาะ
ขออนุญาตนะ
ไปแลนน้ำตาล
ได้ครับพี่ได้ครับได้ครับได้ครับ
ได้ครับพี่ได้ครับ ทำไมมึงอยากได้บ้านหลังนี้หรอ
กูอยากได้บ้านหลังนี้กูอยากได้บ้านหลังนี้จริงๆกูพูดจริงๆนะมึงรู้ไหม กูอยากกู้มาขึ้นอาวุธให้น้องเพื่ออยากได้บ้านหลังนี้เลยนะจริงๆกูโคตรอยากได้บ้านหลังนี้เลย พี่บุ๊คสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
แต่กูไม่ขอยืนบ้านนะขอยืนแลน
กูอยากได้บ้านหลังนี้จริงๆนะกูไม่ได้แบบพูดแบบตลกเลยนะกูว่ามันมีข้อดีเยอะมาก
มึงมีไอดอลหรือเปล่า
ไม่ใช่มันมีข้อดีเยอะจริงๆถ้าพูดกันตามหลักความเป็นจริงมันมีข้อดีเยอะ
นั่นไม่คุ้มเสีย พี่ต๊อด
ครับ
ซื้อ C8 มาแต่งเองใหม่หมด